ค่ะก็คอนเสิร์ตในวันนี้นะคะ Lookpong ก็มีความสุขมากนะคะแล้วก็ ดีใจมากที่ทุกคนมานะคะก็อย่างที่บอกนะคะว่าคอนเสิร์ตวันนี้เนี่ยเป็นการพิสูจน์ว่าใครรัก Lookpong จริง เพราะมายากมาก จริงๆค่ะ เพราะว่า มันมายากมากจริงๆอ่ะแล้วถ้าไม่รักกันจริงอ่ะไม่มีทางมาแน่ๆ Lookpong ดีใจมากที่เห็นทุกคนในวันนี้นะคะถึงว่าจะไม่เยอะมากนะคะแต่ว่าที่ทุกคนมาเนี่ยก็ทำให้ผมเนี่ยมีกำลังใจมากนะคะ ในการทำอะไรหลายๆอย่างนะคะแล้วก็ อย่างที่รู้นะคะก็ไม่แน่ปีนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นปีสุดท้ายหรือว่ายังไงนะคะเพราะว่าที่เราเป็นอยู่นี่ก็ไม่ค่อยแน่นอนนะคะ Lookpong อาจจะต้องไปเรียนต่อหรือว่าอาจจะยังอยู่อีกปีนึงหรืออะไรเงี้ยก็คือไม่แน่นอนนะคะแต่ก็ดีใจที่เจอทุกคนในวันนี้นะคะส่วนเพลงสุดท้ายนะคะ อยากจะมอบเพลงนี้กับทุกคนค่ะ ร้องด้วยกันนะคะร้องได้แน่ๆเลยเพลงนี้ มอบให้ทุกคนนะคะ ในคืนที่ฟ้านั้นเต็มไปด้วยแสงไฟ กันมามองไปบนฟ้า ไกล สุดหัวใจ สุดสายตา มีแต่เรา ดวงจันทร์ล่องลอยและมอบความรักให้ กัน ขอบคุณวันนี้ที่คอยดูแลรักฉัน จากนี้ไป สุดหัวใจ มีแต่เธอ ฉันไม่รู้วันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหน ฉันไม่รู้วันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็นเช่นไร แต่ฉันก็รู้หัวใจ ของฉัน จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ โอ้กอดเธอเพียงตา รักที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคนมันกำหนดมาจากหัวใจเราจะไปก้าวฟ้า ทั้งดวงดาว จะไม่มีความเหงา เข้ามาทำลายเพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม สัญญาจะดูแลเธอจากนี้ ตลอดไป แม้มีบางครั้งฉันทำให้เธอเสียใจ ทุกครั้งเธอบอกให้มองข้ามไป เธอเข้าใจ ให้อภัย คนอย่าง ฉันไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหนฉันไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็นเช่นไร แต่ฉันก็รู้ว่าใจของฉันว่ายังไง จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอทั้งรัก รักที่ห่วงใย จากนี้ฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม สัญญาจะดูแลเธอจากนี้ไปเราตลอดทางฟ้า ท่ามกลางดวงดาวจะไม่มีความเหงา เข้ามาทำลายเพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม สัญญาจะดูแลเธอจากนี้ ตลอดไป ต่อให้โลกสลายหายไปกับตา ต่อให้ดาวบนฟ้า ลบเลือนห่างไกล ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจ ขอบคุณค่ะเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพค่ะขอบคุณที่มา ร่วมสนุกกันในวันนี้นะคะ Lookpong ดีใจมากค่ะ